สวัสดีครับผมแสบธนบุรีครับนี่ พากันมาดูเจ้า PC 200 รุ่น 8 ครับ LC ครับ MO ครับในตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 21 ตันครับนี่ ขุดบ่อใหญ่ครับบ่อนี้คืออ่างเก็บน้ำครับนี่ ขุดใกล้กันเลยครับนี่ นี่ครับจะให้ดูใกล้ๆเลยครับว่า จะแรงจะเร็วแค่ไหนครับเนี่ยมาดูเลยครับเนี่ย ประมาณ นี่ครับเจ้าเด็กก้า ครับนี่รถ เด็กก้าทีมงานธนบุรีครับนี่ ถือว่า แข็งแกร่งครับคันนี้ครับอายุก็10 ปีแล้วครับนี่ การ maintenance ก็ ถือว่า3 เดือนนี้ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วครับคันนี้ นะครับเปลี่ยนกรองอากาศ กรองโซล่าครับนี่ ดูใกล้ๆเลยครับสองคันเลยครับนี่ นี่ครับ มาดูความเร็วครับของเจ้าโคมัสุครับนี่ น่าจะอยู่ประมาณ4 ตักหน่อยๆครับ ก็ออกตัวได้แล้วครับนี่ นี่ครับสภาพ ฝั่งโน้นก็160 LC ครับ ตัวท็อปเหมือนกันครับ การทำงานบ่อนี้ก็อยู่ที่12 วันครับเนี่ย12 วันสภาพเนี่ยหน้างานครับนี่ฝั่งโน้นก็เป็นบันไดครับ มาดูใกล้ๆเลยครับเนี่ย ถ้าเต็มอุ้มนี่ก็ประมาณ3 ตักครึ่งครับ เครื่องยนต์ที่6 สูบครับเนี่ย ตัวนี้ก็138 แรงม้าครับ บุงกีน่าจะอยู่น่าจะประมาณคิวครับ ถ้าไม่น่าจะใกล้เคียงครับนี่ ไปแล้วครับเต็มแล้วครับนี่ ไปแล้วครับ เจ้าเด็กก้าครับเนี่ย วันนี้ป๋าทุยครับขับ200นี่ก็บอกขอค่าแรงเพิ่มครับ เดิมก็ขับ160ครับ พอดีอาจารย์มะลา1 วันครับที่จะไปเชียร์ลูกชายครับ เกณฑ์ทหารครับ ก็ถือว่าสมปรารถนาครับนี่ใบแดงครับนี่ผลัด2เจ้าเบลครับดีใจด้วยครับนี่ ทหารเรือครับเดือนพฤศจิกาก็ไปครับน่าจะทำงานกับ บริษัทธนบุรีได้ประมาณอีก4 เดือนครับ ก็ได้ช่วยพ่อไปครับ ก็ถือว่าดีใจด้วยครับ ผลัด2ครับทหารเรือ นี่ครับ คือว่าคัน PC 200 LC นี่ ถือว่าใช้คุ้มครับกับการทำงานครับนี่ ถือว่าโชเฟอร์ก็ประสบการณ์ก็ งานลักษณะนี้ต้องใช้ประสบการณ์ครับนี่ ขุด ขึ้นดำแล้วก็ ทำทางครับคือไม่เสียเวลาครับนี่เจาะเอาดินดานเพื่อที่จะทำทางครับ นี่ครับ ก็คือว่ารถนี้อยู่ในการดูแลของบริษัท โคมุสุทั้งคู่เลยครับนี่ทั้ง PC 110ทั้ง PC 200ครับ เพื่อจะยืดอายุการใช้งานของรถครับต้องให้บริษัทดูแลครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคครับรถนี่อยู่ในสภาพกริบครับทั้งสองคันนี่ครับ รถเข้าอายุเข้า5 ปีครับนี่ นี่ครับรถดำครับนี่ นี่ครับ มาแล้วครับ เจ้าเด็กก้าลูกครับ เอา ติดแล้วครับติดแล้วครับนี่ ไอ้แมคโครครับนี่ แมคโครติดลมแล้วครับนี่ เอา นี่ครับหมาตัวน้อยนี่ก็เลี้ยงตั้งแต่ เล็กๆครับ ชื่อแมคโครครับนี่ เอาลงตมเดี๋ยวก็ติดตมอยู่เอา มาดูกันครับดูใกล้ๆเลยครับดูเต็มตาเลยครับนี่ บรรยากาศตอนเย็นครับนี่ ถือว่า ฝั่งโน้นก็110 LC นี่ก็ ทิพดาราครับโชเฟอร์ทิพดารามาช่วยครับ1 วันครับนี่ นี่ครับ นี่ก็ อาจารย์คุยครับนี่ครับเจ้า PC 200ครับนี่ ภาพรถครับเจ้าเด็กก้าครับนี่ รถทีมงานธนบุรีครับลูกครับครับ ใกล้ๆเลยครับนี่ เจ้า PC 200ต้อง ลงไปฝังตัวครับ เพราะมีแต่ตมครับนี่ ต้องเจาะเอาดินดานแล้วปูทาง นั่น ทั้งตักออกครับเนี่ยมาดูเจ้ามอสครับเนี่ยขับคันนี้ครับ รถไถต้องทำทางตลอดเลยครับเนี่ย ก็ฝากกดติดตามทีมงานธนบุรีด้วยนะครับแสบธนบุรีครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูสระนี้ครับตอนเสร็จ นี่ครับสภาพการทำงานครับมีแต่ตมครับนี่ต้องใช้โชเฟอร์ก็ต้องถือว่าฝีมือครับนี่ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมแสบธนบุรีครับสวัสดีครับ